Python มินิคอร์ส วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของข้อมูลหรือ Object กันครับ ในเรื่องของการเขียนภาษา Python เนี่ยก็จะมีการทำงานกับข้อมูลที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์บนเครื่องคอมพิวเตอร์ครับ ซึ่งเวลาที่เราจะทำงานกับข้อมูลบนคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับ Python แล้วจะต้องมีการสร้างสิ่งที่เรียกว่า Object ขึ้นมาเก็บข้อมูลเหล่านี้ครับ และด้วยความที่การเขียนโปรแกรมเนี่ยคือการเขียนคำสั่งต่างๆ โดยการเอาตัวหนังสือมาเรียงกันนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราสร้างสิ่งพวกนี้เนี่ยก็จะต้องมีสัญลักษณ์พิเศษเข้ามาเป็นสัญลักษณ์ของ Object ต่างๆ นั่นเองครับ Object แรกนะครับจะเรียกว่า string Object ตัวนี้นะครับก็จะมีสัญลักษณ์เป็น single quotation อย่างนี้ครับ และตัวนี้เนี่ยจะใช้เก็บตัวหนังสือต่างๆนะครับ รวมไปถึงตัวอักษรต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็นนะครับตัวหนังสือนะครับ space bar หรือแม้กระทั่งตัวอักษรพิเศษนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวเลขก็สามารถใส่เข้าไปใน string ได้ครับ ถ้าผมกดรันคำสั่งตรงนี้นะครับ ก็จะมีการสร้างข้อมูลที่เป็น string ขึ้นมาในภาษา Python ครับให้เราใช้งาน ข้อมูลถัดไปนะครับคือเรียกว่า integer ครับ ตัวนี้คือจำนวนเต็มนั่นเองครับสำหรับ integer เนี่ยจะไม่มีสัญลักษณ์พิเศษครับ แต่ถ้าเกิดเราพิมพ์ตัวเลขลงไปปุ๊บ แล้วกดรันตรงนี้ เราจะเป็นการสร้างข้อมูลตัวเลขนะครับ หรือว่าค่าทางคณิตศาสตร์ที่เป็น integer ทันทีครับ นอกจาก integer นะครับสำหรับค่าทางคณิตศาสตร์เนี่ยเราสามารถสร้างเป็นอีก object หนึ่งได้เรียกว่า float ครับ float เนี่ยก็จะมีค่าทางคณิตศาสตร์เหมือนกับ integer เลยนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยคือค่าเท่ากันเลย แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยคือการที่เรามีจุดด้านหลังครับ พอมีจุดด้านหลังปุ๊บ ถ้าเรากดรันตรงนี้นะครับ ตัว Python จะสร้างขึ้นมาเป็น float ทันทีครับ ซึ่ง float กับ integer ต่างกันนิดนึงก็คือเรื่องของทศนิยมนั่นเองครับ จะบอกก็ได้นะว่า integer คือจำนวนเต็มแล้ว float คือจำนวนทศนิยมครับ Object ประเภทถัดไปนะครับคือเรื่องของ boolean ครับ boolean จะเอาไว้เก็บเรื่องของค่าความจริงครับ ที่มีแค่ true กับ false ครับ มีแค่ สอง ค่าเท่านั้น ถ้าผมกด run ตรงนี้นะครับ เพื่อสร้าง true และสร้าง false สังเกตว่าก็จะมีการสร้าง true false ขึ้นมานะครับ โดยที่เราไม่มีการใช้ single quotation เหมือนกับตัว string ครับ ซึ่งค่าความจริงตรงนี้เนี่ยครับ ก็จะเอาไว้สร้างเงื่อนไขต่างๆ ในเรื่องของการสร้างระบบหรือว่าคำสั่งที่ซับซ้อนมากขึ้นครับ และนี่คือ Object ที่เอาไว้เก็บข้อมูลพื้นฐานใน Python นะครับ อย่าลืมติดตาม Python มินิคอร์ส เรียน Python ง่ายๆ ผ่านวิดีโอสั้น สาม นาทีครับ